ออกมาแล้ว
มาแล้ว
ออกมาแล้วประกาศให้เข้า
คนไหนครับคนไหนครับเดี๋ยวให้คุณเลยรับทราบ ต้องถาม
มีพี่พี่ใจพี่ใจเข้ามา
งั้นระหว่างทาง insert ก่อนเลยได้
ได้เลยค่ะ
insert ก่อนได้เลยนะครับ
ถ่ายถ่ายคลิปน้องเลย
insert
มีค่ะต้องมีค่ะ ภูวินคะ
มีต้องมีนะมีนะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ ค่ะต้องมีค่ะสองค่ะ
ว่าอยู่ไหน มาลูกมา ภูวินคะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยหนอนหนังสือของเรา
ครับผมวันนี้ก็มาทั้งอีกปิ่นโตนะครับผมก็มาร่วมกับงานแถลงข่าวของเขานะครับผมก็วันนี้ก็เป็นวันครบรอบสองปีของเขานะครับผมก็ ก็หวังว่าคนไทยจะเวลาอ่านหนังสือก็ฝากปิ่นโตไว้ด้วยนะครับ
แชร์ประสบการณ์การอ่านหนังสือของเรา
อุ้ยรู้สึกตื่นเต้นมากเลยการมางานนี้เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยได้แชร์ ด้านนี้ของเราเท่าไหร่ครับผมคือเป็นคนชอบอ่านหนังสือนิยายครับนวนิยายก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่ เอ่อจะได้มาพูดถึงตรงนี้ของเรา
นิยายเรียกอะไรยังไงคะนิยายของเรา
อุ้ยประเภทอ่านหลายประเภทมากเลยครับผมแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวจะชอบพวกที่เกี่ยวกับเอ่อเอ่อ เกี่ยวกับ พวก เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกเทพเจ้าพวกอะไรที่มันเป็นเอ่อพวก เอ่อ ย้อนยุคหน่อยอะครับผมพวกเอ่อวรรณคดีกรีกพวกโรมันหรืออะไรที่เป็นแฟนตาซีอันนี้ชอบครับ
มีมีเล่มโปรดไหมคะ
มีเล่มโปรดเหรอครับผม คือจะชอบแนวที่เป็นช่องพวกเอ่อ แฮร์รี่พอตเตอร์เพอร์ซี่แจ็กสันเนี่ยแหละครับผมถ้าเล่มโปรดในใจก็จะเป็นเรื่องเอรากอนครับ
เมื่อกี้เห็นบอกว่ามีโหลดหนังสือเต็มมือถือเลย
ครับผมใช่ตอนอยู่โรงเรียนจะมีเต็มมือถือเลยครับผม
สายดองเหมือนกันเหรอคะ
ครับ จะเรียกว่าเป็นสายดองแบบสายดองไฟล์ดิจิตอลแล้วกันเพราะว่าพอมันเป็นหนังสือที่มันเป็นเอ่อตัวเล่มหรือเป็นตัว physical เนี่ยผมจะไม่ค่อยดองเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าพอมันเป็นเล่มมันจะกดดันให้เราเหมือนกับอ่านเนาะเวลาแบบเข้าบ้านไปหรือว่าเปิดประตูห้องไปเราจะเห็นมันแล้วเราก็แบบเออเล่มนี้ยังไม่ได้อ่านเนาะแต่ว่าพอมันเป็นไฟล์เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันถูกเก็บอยู่ในโทรศัพท์แล้วมันง่ายต่อการโหลดมันง่ายต่อการเอ่อ มีมากกว่าการไปซื้อหนังสือมากๆเลยดังนั้นผมรู้สึกว่าในเครื่องเนี่ยมันจะถูกเก็บดองไว้เยอะครับ
เรื่องล่าสุดที่โหลดมา
เรื่องล่าสุดที่โหลดมาครับผมเรื่องล่าสุดที่โหลดมา เอ่อ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนครับผมเป็นของ เป็นภาษาอังกฤษครับเป็นเป็นชื่อว่า A Little, A Little Book About Investing หรือชื่อประมาณนี้ครับจำไม่ค่อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ดองไว้หรือว่าเริ่มอ่านไปบ้างแล้วคะ
อ่านไปห้าสิบหน้าแล้วก็ดองไว้อยู่ครับ
เป็นไงคะความรู้สึกในการอ่านหนังสือออนไลน์
ครับเอาจริงๆผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองมันไม่ได้ต่างกันเลยครับไม่ว่าจะอ่านหนังสือออนไลน์หรือว่าจะอ่านเป็นตัวเล่มแต่ผมรู้สึกว่ามันแล้วแต่คนเลยครับแล้วแต่คนชอบเลยแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งที่ถูกไม่ได้มีสิ่งที่ผิดครับเพราะว่าผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือได้อ่านหนังสือเหมือนกันแล้วก็ได้อ่านข้อความเดียวกันไม่ว่าจะอยู่ในกระดาษหรือว่าอยู่ใน ตัวโทรศัพท์เองครับผม
ถ้าให้แนะนำแบบคนที่แบบยังไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแบบแนวนี้
โอ้ถ้าไม่ค่อยได้อ่านหนังสือแล้วครับผมผมรู้สึกว่าการก้าวเข้าไปการอ่านหนังสือที่ง่ายที่สุดคือพวกหนังสือการ์ตูนนะเพราะว่ามันยังมีความกึ่งระหว่าง การดูทีวีการดูซีรีส์กับการอ่านหนังสือมันจะอยู่กึ่งกลางดังนั้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ๊ย หนังสือบางครั้งมันน่ากลัวเนอะเราเปิดไปเจอหน้าแรกมันเป็น มันเป็นตัวหนังสือประมาณแบบร้อยกว่าหน้าอย่างเงี้ยผมว่าหนังสือการ์ตูนเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นตัวเริ่มที่ง่ายครับผมโดยเฉพาะเด็กครับ
อยากให้เชิญชวนแฟนๆ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมถ้านึกถึงหนังสือหรือการอ่านหนังสือนะครับก็นึกถึงปิ่นโตด้วยนะครับผมก็สามารถไปโหลดแล้วไปหาอ่านกันได้นะครับ
อ่า ของที่ภูวินบ้างเพิ่ง
ครับ
จบ วี อาร์ Fan Con ที่ไทย
ครับผมก็ตอนนี้กำลังจะมี วี อาร์ Asia Tour นะครับผมก็มีประเทศไทยเป็นที่แรกครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปตามเมืองต่างๆนะครับผมหลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามดูว่าเอ่อ list ต่อจากนี้ว่าจะไปที่ไหนบ้างมีประกาศออกมาแล้วเบื้องต้นว่าจะไปที่ไหนกันบ้างครับผมแต่ว่ายังไม่หมดยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
ที่ไทยน้ำตาท่วมเลยนะ
<laughs> ใช่ที่ไทยก็ มีอารมณ์กันเยอะครับผมเพราะต้องบอกว่าหนึ่งเป็นที่แรกแล้วก็เอ่อเหมือน เป็น จุดเริ่มต้นของปลายทางของ วี อาร์ ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่า ทั้งตัวเองและทุกๆคนที่อยู่ร่วมกับโปรเจกต์นี้มาตอนนี้ก็เกือบปีแล้วมีความรู้สึกที่อินกับเรื่องนี้มากแล้วก็ขอบคุณแล้วก็ รักทุกคนมากๆครับที่คอย support เรื่องนี้
สำหรับที่ประเทศอื่นความรู้สึกในโชว์หรืออะไรต่างๆจะแบบเหมือนที่ไทยเลยไหมคะหรือว่าแตกต่างกันไหม
ก็แน่นอนครับมีความแตกต่างกันครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าไทยมันเป็นที่ที่เราอยู่เนาะก็เราจะสามารถมีเวลาเตรียมตัวแล้วก็มีเวลา ทำโชว์ได้มากกว่าที่อื่นแต่ว่าก็จะพยายามเอาประสบการณ์ วี อาร์ Fan Con ไปไว้ในทุกที่ในเอเชียทัวร์ครับผม
หลังจากที่ส่งตัวละครมาถึงใจแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผมตอนนี้ก็ ต้องเรียกว่า เตรียมโปรเจกต์ต่างๆอยู่ครับผมก็นอกจาก Summer Night ที่ on อยู่นะตอนนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่กำลังเตรียมอยู่แล้วก็รอเปิดเผยให้แฟนๆดูกันภายในปลายปีนี้แล้วก็ปีหน้าครับผม
เอา Summer Night ก่อนเลย
ครับผม
เป็นไงคะคุณ
ครับผม ก็กระแสตอบรับดีมากครับแบบดีเกินคาดเลยคือแบบตอนแรกไม่คิดว่าเอ่อจะมีคนชอบกันเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ support ครับ
นี้โปรเจกต์ลับของเรา
ครับผม
เป็นไงพูดได้ถึงไหนแล้วบ้าง ยังรับอยู่
ก็ พอคำว่าเป็นลับก็ก็เป็นลับครับก็พูดได้แค่ว่าทุกโปรเจกต์ก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆ ครับผมก็ พูดพูดได้แค่นี้จริงๆคือเอ่อ อยากจะพูดใจจะขาดพูดตั้งแต่ต้นปีแล้วแต่ว่าก็ถูกเลื่อนมาเรื่อยๆก็เลยยังไม่มีโอกาสได้พูดอย่างเต็มปากสักทีครับผม
ใครใครหยุดก่อนชนะนะ
เอ่อ
เราเป็นผู้แพ้
อาจจะชนะแต่ผมน่าจะเป็นผู้แพ้ในชั้นศาลครับ
อย่างแบบถูกถามบ่อยๆอย่างเงี้ยเริ่มกดดันบ้างไหมอย่างภูวินเพราะว่าแบบถูกคาดหวังมากๆในตอนนี้อะไรเงี้ย
คือผมรู้สึกว่าน่าจะผิดที่ผมเองที่ดันไปพูดก่อนนะผมว่ามีโปรเจกต์ขึ้นมาอีกครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยก็คิดไปคิดมาถ้ารู้ว่าจะเป็นอย่างนี้ไม่พูดดีกว่า
แต่ว่าวินบอกว่าใครตายก่อนคนนั้นงานเยอะนะ แย่งกันตายก่อนปะ
ยังเป็นความลับอยู่
แต่ที่พูดทั้งหมดไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเรื่องอื่น
เออ ไปเรื่องอื่นแล้วไปโปรเจกต์ใหม่แล้วด้วย อ่ารู้ตัวหรือยัง
ครับก็ ผมว่า Scarlet มันก็ไม่ได้รับเนาะ
แต่มันไม่รับกว่านั้นเหรอ
ไม่รู้ครับไม่มีครับ
เริ่มเล็กๆแล้วนะ
ก็คือ Scarlet ก็กำลังเขาเรียกว่า อยู่ใน process ของ เริ่มจะเข้าสู่ช่วง final ของ pre-production แล้วครับผมพวกผมก็เริ่มมีล็อกคิวแล้วกำลังจะเวิร์กช็อปกำลังจะเริ่มฝึกทักษะต่างๆที่ต้องใช้ใน Scarlet Heart แล้วครับผม
เช่น
โอ้
เช่นเทียบเลยครับเออ
เพียบเลยครับผม คือ อ่ะด้วยความที่มัน ก็พูดได้แหละพอพอ Scarlet มันเป็นเอ่อ
ฮะ
มันเป็น
ฮะ
ไม่ไม่หมายถึงว่า
โอเค
มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเรียนพอ Scarlet มันเป็นเอ่อ historical เนาะมันก็จะมีเรื่องแบบการใช้ภาษาเอ่อเรื่องการขี่ม้าการต่อสู้ที่ กำลังจะเริ่มเรียนกันครับผมก็ ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงเพราะว่านี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่า ทั้งเจ็ดคนก็ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้กันมาก่อนก็น่าน่าตื่นเต้นอยู่ครับผม
ทุก skill ภูวินไม่เคยเลยใช่ไหมทั้งแบบว่าอย่างการขี่ม้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเคยบ้างไหมคะ
อ๋อของผมจะมีเรื่องการขี่ม้าครับที่เคยครับผมแต่ว่า skill อื่นๆไม่เคยเลยครับแล้วก็ ดูบอกตรงๆว่าบอกตรงๆว่า <laughs> เนี่ย เนี่ยผมเริ่มโลกแล้วเนี่ย กลัวจะหลุดแต่ต้องบอกตรงๆว่าคือแบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็ กลัวว่าเราจะทำออกมาไม่ดีแต่จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
เริ่มมีศึกษางานละครพีเรียดเรื่องอื่นๆบ้างหรือยังเพราะคำพูดมันจะแบบค่าอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
ส่วนในส่วนนี้มีเรียนครับเอ่อมีฝึกครับผมแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มครับกำลังจะครับผม เพราะว่านอกจากโปรเจกต์นี้ก็ยังมี
อะไรอีกนะ
ไม่ใช่คือ เนี่ยโลกก็เนี่ย <laughs> ไม่คือ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พอมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้มันจะต้องใช้เวลาการเตรียมการเยอะอยู่ครับผมคือตอนนี้มันไม่ใช่แค่ฝ่ายเราคือมันคือทุกฝ่ายที่ พยายามเตรียมโปรเจกต์นี้กันอย่างเต็มที่ครับผม
แชร์คิวเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไอ้นะครับ
แชร์คิวแชร์คิวให้โปรเจกต์ไว้แล้วนะ
อ่ะเรียบร้อยได้ไว้แล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้ว
อย่างโค้ชก็มีนำร่องแบบสั้นอะไรอย่างเงี้ย ลุคที่เราจะเห็นภูวินจะ
แจกด้วย
อะไรยังไงไหม
โห ยังไม่คิดไกลขนาดนั้นเลยครับ
ยังนะ
<laughs> ยังไม่ได้คิดไกลขนาดนั้นเลยครับผมแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษากับทีมทางนู้นอีกทีครับผม
เออ ถ้ามีโอกาสอยากลองไหมครับสั้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับภูวิน ค่ะ
โอ้ยตอนนี้คนผมสั้นเยอะแล้วว่าเหมือนแข่งกันตัดผมสั้นเลยอ่ะผมแหวกแนวดีกว่าไปผมยาวดีกว่า
เออ อ่า
แล้ว
เราไม่ผ่าน
แฟชั่นของเราเพิ่งกลับมาจากอิตาลีด้วยเนาะ
ไอ้นะครับผม
ไปแฟชั่นที่อิตาลีมา
อ๋อไปไปแฟนมีครับผมใช่ครับ
ก็เป็นมีด้วย เออ
แฟชั่นระดับฝรั่งเศสครับ
อ๋ออ่ะ fan meet อิตาลีอืมอิตาลีเลยยังไงคะ
ครับ ครับผมก็เป็นครั้งแรกกับการไปแฟนมีตที่ยุโรปครับตื่นเต้นมากๆเลยก็ตกใจมากคือเรารู้อยู่ว่าพอมี fanbase อยู่ที่ยุโรปแต่ก็ไม่เคยคิดและไม่เคยคาดหวังเลยว่ามันจะเยอะขนาดนี้ก็แบบตอนไปรู้สึกว่าแบบใจฟูมากๆเลยแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับผมที่คอย support แล้วก็คอยรักกันครับ
ทุกคนที่เขาไปยุโรปเขามีแฟชั่นริมระเบียงกันเอ๊ะทำไมเรายังไม่มีเซตนั้นออกมา
ถ้าเราทำเหมือนทุกคนเราจะไม่ original ครับ
อ่าแปลว่าจะมีโซนอื่นๆที่โซนออกมา
ไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่คิดครับ
ถ่ายเก็บเอาไว้หรือเปล่า
อะไรนะครับผม
ถ่ายมีถ่ายถ่ายแอบ
ไม่ได้ถ่ายครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะถูกเปรียบเทียบกับคนอื่น เราไม่อยากเป็นคนที่ถูกเปรียบเทียบครับ
อ่า
เราต้องเป็นต้นฉบับครับ
เหมือนเหมือนปีนี้ตั้งใจจะใช้ชีวิตไม่ตามกระแสใช่ไหมคะเหมือนเหมือนมันตั้งเป้าใช่ไหมคะ
อ้าวแน่นอนสิครับผม เนี่ยช่วงนี้ทุกคนเขาแข่งกันตัดผมสั้นเราไว้ผมยาว
อ่า อ่า
อ่าทุกคนถ่ายริมระเบียง
อ่า
เดี๋ยวเราค่อยหาว่าเราถ่ายที่ไหนดี
เอาเป็นการคาดหวังแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> อยากคาดหวังเลยผมยังไม่ได้คิด
เออไออย่างแฟนๆโซนนู้นเขาเป็นไงบ้างสำหรับภูวินเขาน่ารักอะไรขนาดไหน
หุยน่ารักมากๆเลยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า คือวัฒนธรรมด้วยความที่วัฒนธรรมมันต่างกันมากเราได้เห็น การเป็นแฟนคลับในหลายๆมุมมากๆเลยยิ่งโดยเฉพาะพวกเอ่อมี Asia tour มี fan meet ที่เราเคยไปต่างประเทศต่างๆเรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เปิดโลกของเรามากๆเลยจากที่ เคยอยู่ในวงการแค่วงการบันเทิงไทยตอนนี้เรารู้สึกว่าเราได้ไปเจอกับคนทั่วโลกคนรอบโลกจริงๆแล้วเราได้เจอกับอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตและเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานเยอะมาก
แบบนี้แบบปักแฟนยุโรปอีกหลายๆประเทศไหมหรือยังไงคะ
โอ้อันนี้ก็ไม่ทราบเลยครับผมก็ต้องเป็นทางค่ายเลยเนี่ยแหละครับผม
มีงานเพลงครับผม
ครับผม
เพลงประกอบซีรีส์
ครับผมตอนนี้ก็มีรักก็คือรักนะครับเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมก็ ผมส่วนตัวชอบมากก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับผม
อ่ะเล่าหน่อยเล่าหน่อยชอบมากยังไง
ครับผมคือผมรู้สึกว่าเพลงที่ เป็น sound แบบนี้แนวแบบนี้ไม่ค่อยได้ยินในเมืองไทยเท่าไหร่ครับผมโดยเฉพาะเพลงนี้เนี่ยถูก inspire มาจาก เพลงของญี่ปุ่นพวกเอ่อ opening ของพวกซีรีส์ญี่ปุ่นของเอ่อการ์ตูนญี่ปุ่นดังนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็น อีกอรรถรสหนึ่งที่ คนฟังที่เป็นคนฟังเพลงไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันก็ฝากกันด้วยนะครับผมที่ YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี Record แล้วก็ทาง Streaming ทุกแพลตฟอร์มครับ
เป็นไงแฟน feedback เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนี้ก็ดีมากๆเลยครับผมก็ขอบคุณทุกคนเหมือนกันจริงๆที่เข้ามาฟังกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ไม่รู้จักก็ฝากไปฟังด้วยครับ
กับเรื่องนี้พี่วินนี่ก็แบบตื่นเต้นเนาะกับการแบบเล่น Summer Night เพราะว่าแบบมันแบบแตกต่างจากเรื่องอื่นที่ผ่านมาด้วย
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับผมแล้วก็รอรับเอ่อ รอรับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับรอรับ feedback ทุกอย่างเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เพิ่งผ่านไปสามตอนนะผมก็ยังคอยติดตามและรอดูอยู่ว่าสี่ ห้า หกคนจะรู้สึกยังไงบ้าง
เมื่อกี้เราพูดถึงงานเพลงเมื่อกี้แล้วเพลงเมื่อกี้ที่ชอบแล้วมีเพลงอื่นๆแนวเพลงที่อยากทำอยู่ไหม
โหแนว
หรืออยู่ในโปรเจกต์บ้างอะไรไหม
แนวเพลงที่อยากทำอื่นๆเหรอครับผมโอ้จริงๆแล้วอยากทำเยอะ มากๆเลยครับผมถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำก็ก็อยากจะทำครับยังรอโอกาสนี้อยู่ครับผม
โอเคเนาะ
ไม่ฝากแฟนๆรอเขามาได้เลย
ครับผมตอนนี้ก็ฝากผลงานด้วยนะครับเอ่อ วี อาร์ คือเรารักกันเพิ่งจบไปนะครับผมสามารถดูย้อนได้ทาง ไอ ชี อี นะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะครับผม Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมสามารถดูได้แล้วตอนนี้นะครับทุกวันจันทร์เวลา สองทุ่มครึ่งนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ครับผมแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางวิวครับผม
ไปค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ ซ้ายมาขวาเลยลูก
ครับ เชิญเลยครับ
พี่ตาของมือถือด้วย มาขอความนี้นะคะหนึ่งสอง นะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
นี่ก็มี
อ่ะพี่ภูคะ อ่ะ
ได้ลงเลย
ได้
ขอฝั่งซ้ายหน่อย
อ่า มาตรงนี้ตรงกลางหน่อยลูกนะหนึ่งสองสามโอเคครับ
ภูวินห้องนี้ค่ะ
ภูวินข้างหน้าหน่อยครับกล้องนี้นะ ภูวิน ภูวินครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ต่อนะ
กล้องนี้ลูก
ไหนอ่ะ
ภูวินกล้องนี้กล้องนี้ลูก Yeah
เดินเดินการเหนื่อย
เราต้องส่งไว้
มือสั่นนิดนึงขอมือตรงนี้อีกรอบนึงนะคะข้างล่างนะข้างล่างโอเคหนึ่งสองสาม
ครับ
ไม่โป๊บังกัน
โอเคฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนโอเค
นี่นะรอยยิ้มนะ หนึ่ง ครั้งนะครับ เดี๋ยวพี่วินจับซ้ายนิดนึงครับตัวมาหนึ่งสองสาม ครั้งนะหนึ่งสองสามครับยิ้มหน่อย
โอเคโอเคครับอ่ะอันนี้นะ โอเค เหลือใครครับทางนู้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับอ่าฝั่งนี้ให้เสร็จก่อนครับเอาฝั่งนี้ทีเดียวเลยฝั่งนี้ เอาฝั่งนี้เลย โอเค ฝั่งนี้โอเคครับ โอเคตรงอ่าฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นนะ โอเค ฝั่งนู้นโอเคครับ
ค่ะขอวิดีโอหน่อย ยิ้มให้หน่อย
โอเคตรงนี้นะตรงนี้นะอ่าเหลี่ยมนี้นะ โอเคครบตรงกลางอ่าตรงกลางครับ อ่าตรงกลาง โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะฝั่งนี้ทีหนึ่งโอเคนะครับฝั่งนี้นะ
อยากให้รู้ว่าวิดีโอหล่อ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณนะครับเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
เพลงเป็นหนังสือจะเป็นหนังสือ